เมื่อ FC ต้องการดูผมพี่ที่ตัดไปแล้ว แล้วก็ <laughs> แม่เอามาทิ้งในถังขยะนะ เราก็เบย <laughs> ต้องมาดูในกระสอบถังขยะ <laughs> ซึ่งรับบทเป็นคนคุยเขี่ยถังขยะ มีทั้งอาหารสดอาหารแห้งเลย <laughs> เอ้ย เดี๋ยววะ มันอยู่ลึกไหมวะ นี่เพิ่งเอาขยะมาทิ้งกันนี่ ขยะหอมมากเลย นี่ ดำๆข้างในมันไหมวะ จ้อยนี่ ทุกคน FC ทำไม FC ทำกับเราอย่างนี้อ่ะ ไม่เข้าใจเลย เราต้องการหายใจ เราก็อมหา ไม่รู้ว่าเจอไหม อยู่ไหน ผมอยู่ไหน มันลึกมากเลย แม่ทิ้งตรงไหน หาไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนอะ อย่า FC เออ FC เออ คุยตั้งขยะ ผมติดตัดอะ แม่ทิ้งในตั้งขยะนี่ไหมวะ ไม่ตั้งเลย ทิ้งในมวนมวนมวนมาตรงนี้ เด็กคุยหญ้า ห้อมอะ หาไม่พบเลย อยู่ไหน หรือว่าโทรหาแม่ดีวะ เวียนหัวก็ อยู่ไหนวะ ฉันหาผมไม่เจอ เริ่มเวียนหัวแล้ว เฮ้ย พบแล้ว เอ้ย เฮ้ยเป็นลม อีตายได้
จะได้บริจาคเหรอ
ตัดให้มันเบาอ้วน ถึงไงแม่ตัดให้ ถึงแม่แกม้วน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  ถึงมาใส่ในนี้ นี่คือผมที่ตัดไป นุ่มจัง ผมมันมีชีวิตแล้ว มันมีชีวิต เอ้ย นุ่มนะ แต่ทำไมตอนนู้นมันรู้สึกมันแห้งๆ แต่พอตัดถึงมันนุ่มๆ วะ โอ้ย อันนี้คือผมของจริงนะ มือก็ลูล่าของจริงกัน ไอเวียนหัวกาด อีเป็นลมแล้ว เอาไปทุ่มต่อ เวียนหัวกาด ไม่ไหวปันนี้ ขออะไรยากๆ เอาไปทุ่มแล้วนะ ไอเวียนหัว ลาล่าคาด ล้างมือสองสามที ยินอยู่เลยไหมวะ <laughs> ต้องใช้สไลด์ จ๊ะเอ๋